ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาลงคลิปไอ เราจะมาจับชุดสามตัวกันนะครับว่าจะได้ชุดไหนตัวไหนสำหรับชุดแนวทางของเราก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ คิดให้ดีพิจารณาให้ดีนะครับเพื่อนๆก่อนที่ว่าจะตัดสินใจ ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับก็คือชุดแนวทางของเรานั้น ที่เราลงไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับเลขสถิติเก่า ก็รู้ๆกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปีหกสี่ยันมาถึงปีหกเจ็ดส่วนมาก เลขสามศูนย์นี้เขามักจะมาคู่กัน ก็ แทบจะไอทุกปีเลย ทุกปีเลยก็ว่าได้นะครับระหว่างสามกับศูนย์นี้ งวดนี้จะเป็น สามศูนย์หรือศูนย์สามอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็พิจารณาดูนะครับสำหรับการวิเคราะห์ของเราเพราะว่าทางวันสำคัญสำคัญก็จะเป็นศูนย์สามสามศูนย์จะเป็นส่วนมากก็คือพวกนี้ แล้วก็ทีนี้ไอชุดข้างบนของเราเป็นชุดปักหลัก จากชุดนี้เราเคยได้เลขเด่นมา ทุกงวดเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นแล้ว ชุดเลขเด่นสำหรับชุดปักหลักชุดนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้น เจ็ดเพราะว่าเจ็ดเข้ามาแทบทุกหลัก เพื่อนก็สังเกตดูนะครับเนี่ยเราจะเป็นตัวเด่นของเราเหมือนงวดที่แล้วชนอยู่ที่เลขเก้าตัวเดียวที่ว่ามาได้ทุกหลักก็ยังมาเก้าเห็นไหมครับเพื่อนๆก็คือเลขเด่นของเราชุดนี้ก็ เน้นเลยนะครับทีนี้เราจะเริ่มวิเคราะห์กันแล้วส่วนชุด เด่นที่ที่เราให้เด่นบนไปนั้นคือแปดกับสาม ก็รู้ๆกันว่า สถิติไอชุดแนวทางของเรานั้นมาตรงกันที่ค่อนข้างที่จะเยอะ สำหรับชุดตัวเลขของเราก็คือพวกชุดนี้ แล้วก็ ชุดอีกชุดหลังบ้านของผมก็มีเยอะแยะ เลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ก็จะเห็นชนกันอยู่ที่แปด แปด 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 สาม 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 ก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็เลยให้เด่นแปดและสามไปแล้วก็อีกสูตรพวกนี้ ก็ยังมาชนไอชุดสองตัวเห็นไหมครับเพื่อนก็ยังมาแปด สามจุดนี้ก็ยังมาแปด สูตรนี้ก็ยังมาสามดังนั้นแล้วผมว่า ไอ ชุดเลขแปด สามเนี่ยที่ผมทำชุดพวกเลขเด่นมาเนี่ย จะหนีไม่พ้นแปดกับสามเลยผมคิดว่ายังไงยังไง ผมคิดว่าน่าจะมาคู่กันนะครับสำหรับแปดกับสามเพราะว่าเด่นเด่นบนชนแล้วมาชุดนี้ก็ยังมาชนที่แปดอีกแล้วก็เก้าและศูนย์อันนี้ สถิติไอชุดนี้ก็เข้าเดินมาดีนะครับเพื่อนดังนั้นแล้วเราจะมาจับชุด สามตัวอันนี้คือวิเคราะห์ ความน่าที่จะเป็น ไปได้ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าความเป็นไปได้มันมีมากมีน้อยแค่ไหนสำหรับชุดแนวทางของเรานั้น ทีนี้ เราจะมาดูไอ้ชุดเด่นของเรา ถ้าเกิดว่าเราจะจับเฉพาะเด่นเด่น เด่นเด่นเลย ก็จะมีอยู่ ลองดูนะครับ ก็คือชุดที่ว่าเด่นเด่น ก็จะได้อยู่ชุดเดียวก็คือ เจ็ด แปด สาม ถ้าเกิดว่าเราจับตามสูตรเด่นของเรานะครับ เพราะว่าอันนี้ดึงเจ็ดมานี่แล้วก็มาจับกับชุดเลขเด่นของเรา ก็จะได้อยู่ชุดเดียวก็คือชุดนี้ แล้วทีนี้ ชุดสองตัวที่เราจับมา คือชุดเด่นที่ว่าเด่นแปดติดแปดติดสามอะไรของเรานี่แต้มของเราก็อยู่ตามนี้นะครับแต้มของเรา แต้มเด่นอันนี้คือแต้มรอง ทีนี้เราจะมาจับชุดที่ว่าเข้าแต้มเด่นของเรา ว่าจะได้ชุดไหนบ้างก็คือไอ้แปดสามสามแปดเนี่ยคือยังไงก็เด่นแน่นอนแหละแล้วเราจะมาจับกับชุดหลักร้อยแบบปักหลักของเราที่ว่าเข้าแต้มนะครับ แต้มของเรานั้นแต้มสามตัวเดี๋ยวผมจะเขียนให้ให้ดูนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลงให้ดูหรอกแต่ว่าจะมาให้เพื่อนๆเอาไปใช้ดูก็คือแต้มสามตัว แต้มสามตัว เด่นไปที่ แปด และเก้าอันนี้ยังไม่ได้ตัดดับตัดอะไรนะครับเพื่อนๆตัวรองก็คือ ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็เจ็ด ก็คือแต้มสามตัวของเรานั้น ทีนี้ผมจะพามาจับชุดแปดสามก่อนว่าถ้าเกิดเรามาจับกับชุดปักหลักหลักร้อยของเราจะมีชุดไหนที่เข้าแต้มบ้าง ก็จะมีอยู่ตามนี้ ก็คือ ชุดแรกที่เข้าแต้มนะครับเพื่อนๆก็คือ ที่ว่าจับกับแปดสามนะชุดเนี้ย ก็คือ ที่เข้าแต้มก็คือ สาม แปด สามแล้วก็ หก แปด สามแล้วก็ เจ็ด แปด สามก็คือชุดนี้แหละเพื่อนๆแต่ตัวนี้มันจะกลายเป็นชุดเด่นไง สำหรับชุดนี้ เพราะว่าเราจับตามเด่นนะก็คือมันจะได้ชุดนี้แหละ แล้วก็ ชุดแปดหนึ่งของเราที่เข้าแต้มนะเพื่อนๆชุดแปดหนึ่งชุดเนี้ย คือชุดนี้ ชุดแปดหนึ่งเนี่ย เราจะมาจับที่เข้าแต้มนะก็คือสาม แปดหนึ่ง ก็คือ ได้ชุดเดียวที่เข้าแต้ม นอกนั้นมาจับมันก็ไม่เข้าผมลองคำนวณดูแล้ว ทีนี้เอ้ยอีกชุดหนึ่งห้าแปดหนึ่ง ห้า แปดหนึ่งก็จะมีอยู่สองชุดสำหรับชุดแปดหนึ่งของเราทีนี้ชุดเจ็ดแปดของเราเนี่ย ที่เราทำจับตัวเด่นมา มันจะได้ที่เข้าแต้มนะเพื่อนๆ ก็คือ มันได้หลายตัวเลยนะชุดนี้ก็คือ สี่ เจ็ดแปด สาม เจ็ด แปด ก็เป็นชุดเดียวกันสำหรับชุดนี้แหละ แต่มันสลับตำแหน่งคือเราเน้นตรงไงเพื่อนๆก็คือชุดนี้แหละ แล้วก็ ห้าเจ็ดแปด ห้า เจ็ด แปดที่เขาแต้มนะแล้วก็เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ด เจ็ด แปด มันก็จะมีอยู่ตามนี้ทีนี้ มันจะมีอีก ไอ อีก ชุดอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้ อันนี้คือชุดเราทำตามสูตรของเรานะชุดนี้ ถ้าเกิดว่าชุดการวิเคราะห์ในชุดแนวทางของเรานั้นถ้าเกิดว่าสาม สามและไอ้สามและศูนย์เขาจะมาคู่กันแบบนี้ มันก็มีอยู่ที่ว่าจะมาจับกับหลักร้อยของเรามันก็จะมีอยู่ที่ ชุดแรกนะ ก็คือสี่ ศูนย์ สาม แล้วก็ ห้าศูนย์สาม อันนี้ เอาเป็นศูนย์ สาม หก แล้วก็เจ็ด หลักร้อยคือเจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คู่ชุด แล้วก็ถ้าสมมติว่าแปดกับสามมาก็จะมีอีกชุดหนึ่งคือ ศูนย์ แปด สาม แต่ชุดนี้ มันไม่เข้าแต้มนะครับสำหรับชุดนี้ของเรา แต่ชุดพวกนี้ เข้าแต้มอยู่เพื่อนๆอันนี้เข้าแต้มเด่น ที่เข้าแต้มเด่นนะอันนี้แต้มรอง อันเนี้ยเข้าแต้มเด่นคือแต้มเก้าเห็นไหม อันนี้เข้าแต้มเด่นแต่สถิติของเขาก็ปี หกเจ็ดก็เพิ่งออกไปนะเพื่อนๆปีหกเจ็ดก็เพิ่งออกไป ออกทั้งเดือนกุมภาแล้วก็มีนาก็ออกหกศูนย์สาม ออกสลับกัน แต่งวดนี้เข้าแต้มตัวเนี้ย แล้วก็แต้มแปดก็จะมีอีกชุดหนึ่งคือชุดนี้ แต้มแปด อันนี้เป็นแต้มรองอันนี้ก็แต้มรองแต้มแปดห้าศูนย์สามมันก็เพิ่งออกไปปีหกหกห้าสามศูนย์เห็นไหมเพื่อน ปีหกหก มันก็เพิ่งออกไปชุดนี้ สองชุดนี้ก็เพิ่งออกไปแต่ชุดที่ยังไม่ได้ออกนะเจ็ดศูนย์สามก็ ออกมาแล้วนี่สามศูนย์เจ็ดตั้งแต่ปีหกสี่ สามศูนย์แปดก็ออกไปแล้วที่ยังไม่ได้ออก ก็จะเป็นชุดเนี้ยเพื่อนๆสี่ศูนย์สามแต้มเจ็ดจะเป็นแต้มรอง คือชุดเนี้ย แต่ชุดเนี้ยเข้าแต้มอยู่นะครับเพื่อนก็ดูเพื่อนๆก็ดูที่ว่าเข้าแต้มมันจะมีเข้าแต้มเด่น ก็คือ อันนี้แต้มแปดแต้มเด่นใช่ไหมอันนี้แต้ม เก้า เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มรอง อันนี้หกแต้มสี่แต้มรอง แปด เก้าแต้มรอง ห้า แปด เก้า สี่แต้มรองเจ็ด เจ็ด สี่ สองรอง เจ็ด อันนี้แต้มเด่นอันเนี้ยแต้มเด่น เข้าแต้มเด่นชุดเนี้ย เข้าแต้มเก้า อันนี้ แต้มศูนย์แต้มรองก็จะมีเข้าแต้มเด่นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดเอง เพื่อนๆสำหรับชุดไอ ชุดสามตัวของเรา ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูความเป็นไปได้ สำหรับชุดแนวทางของเรานั้นก็จับมาเป็นคู่ชุดสามตัวก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับชุดแนวทาง ไอ้สามตัวของเรานั้น เพราะว่าเราจับเฉพาะเด่นส่วนตัวรองตัวอะไรเราไม่ได้จับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจับรับรองมีเยอะแน่นอน ดังนั้นแล้วเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ อย่าลืมนะครับพิจารณาดู ไม่งั้นก็ ถ้าเกิดว่าไม่สนใจสถิติถ้าเกิดว่าใครที่ว่าสนใจสถิติสถิตินี้ก็น่าความเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนๆก็คือชุดเนี้ยห้าชุดเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่สนใจสถิติหรืออยากเอาเตตามเด่นของเรา เด่นของเราก็จะมีแค่นี้เองชุดเด่นก็คือเจ็ด แปด สามชุดเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนๆแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดรองไป อันนี้ก็เป็นชุดกันไป ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับชุดสามตัวของเรา ยังไงยังไงก็พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆชอบชุดไหนยังไงยังไง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ